ครับหลังจากที่เราเอ่อ เดินทางแล้วก็โหนซิปไลน์กันมาเรื่อยๆนะครับ จน มาถึงนะครับจุดหมายของเรานะครับ จากนั้นครับเราก็ได้นำสัมภาระต่างๆของพวกเราครับไปเก็บที่บ้านต้นไม้นะครับ นี่ก็คือบ้านต้นไม้ที่เราจะนอนกันในคืนนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เราพักผ่อนนะครับ ตามอัธยาศัยของเราเลยนะครับส่วนตัวผมก็เมื่อนำสัมภาระต่างๆนะครับไปเก็บแล้วผมก็แยกตัวออกมานะครับ มาขออาบน้ำที่น้ำตกซะหน่อยขอสัมผัสซะหน่อยครับแต่ว่าขอบอกว่าน้ำตกเนี่ยอากาศเย็นมาก ซึ่งเหมือนกับนักกีฬานะครับ ที่บาดเจ็บนะครับลงไปแช่ในถังน้ำแข็งไม่ต่างกันเลย ซึ่งระหว่างนะครับ เรารอรับประทานอาหารนะครับเราก็ได้พักผ่อนกันไปเรื่อยๆ
ดู บรรยากาศครับ หกโมงเย็น
ค่อนข้างมืดไวนะครับ
ไม่เห็นอะไรเลย
ค่อนข้างมืดไว นะครับ เวลาที่ ตอนนี้คือน่าจะประมาณสักเกือบจะหกโมงนะครับเกือบจะหกโมงแต่
นี่ จริงๆถ้าไม่ได้แสงแฟลชด้วยนี่คือ
แต่ว่า
รอบนอกนี้มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ
อ่ะมันค่อนข้างมืด ค่อนข้างมืดแล้ว
อากาศก็เห็นแล้ว
ครับหลังจากนั้นเราก็จะมานั่งรับประทานนะครับอาหาร
เราก็อยู่ใน
นะครับ พร้อมกันพร้อมกับ อ่า เครื่องดื่มนิดหน่อยครับที่ผมซื้อไว้เมื่อเช้านะครับที่
นี้ ซัดมาเมื่อเช้า
อ่าเซเว่นนะครับ
อ่า
อ่าห้าสิบพันกีบ นะครับ
ห้าสิบพันกีบ
ได้มาขวดหนึ่ง นะครับส่วนอาหารของเขาก็ผมใช้คำว่ารสชาติแบบอร่อยเลยครับ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเขาแล้วก็ถามอีกใช่ไหมว่า กับข้าว
ส่วนที่เห็นเหลืองๆนั่นคือแกงกะหรี่นะครับ
มันคืออะไรอ๋อ คือ
แกงกะหรี่แต่ว่ารสชาติเหมือนแกงอ่อมเลยแต่หน้าตาเหมือนแกงกะหรี่มาก
อ่ะ ไม่ไม่ไม่แต่ว่าจะจะบอกว่าอร่อย
นะครับ ข้างบน
ที่บ้านเรา
อ่าก็มียำสลัดนะครับ
โหเนี่ยเหมือนบ้านเราบ้านเรามีมีกินอย่างเงี้ยมี อย่างเงี้ยมี แต่อย่างเงี้ยอันเนี้ยสองอันนี้ไม่รู้จัก
นี่ต้องกินบ่อยๆแล้ว
เฮ้ยแต่ที่บ้านมีกินนะอย่างเงี้ย กบโอ้หนังกรอบกรอบเฮียมันเยิ้มเลยเนี่ย แต่ แต่แต่เมื่อเช้า
ครับหลังจากนั้นตอนเช้านะครับ อ่ะเราก็ เตรียมตัวนะครับ ที่จะออกไป ไต่หน้าผานะครับแล้วก็โรยตัวนะครับอันนี้ก็ ต้มน้ำนะครับรอกินกาแฟก่อนนะครับรอทานข้าว นะครับ
ตัวเลย
หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันนะครับ พี่โลก็ทำการนะครับ
แล้วก็ แขนของเรานะครับ
อธิบายนะครับ วิธีการ
ต้องอยู่ต้องเชือก
ไต่หน้าผาหรือว่า
เพราะว่าเวลาเราขึ้นไป
วิธีการ
จะขึ้นไปด้วย
save ตัวเอง เราควรทำอย่างไร
เพื่อความ การเราไม่ต้องเลยกลับมา
ระหว่างนี้ก็ไปฟังพี่โลกันก่อนดีกว่าครับ
แล้ว
จับนี้ก็ได้นะครับ เราจะจับนะครับจับนี้เหยียบตรงนี้ได้นะครับอันนี้ เราสามารถเหยียบสองเท้าได้นะครับเหยียบสองเท้าได้ แต่เวลาเซฟนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บแค่นี้นะครับ ไม่ต้องเก็บแค่นี้อันนี้ไม่ปลอดภัยนะครับถ้าเราเก็บแค่นี้ต้องเก็บไกลๆอย่างเดียวนะครับ ถึงไม่ปลอดภัยทุกอันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็แน่นอยู่แต่ว่าอันนี้เขาห้ามไม่ให้เก็บนะครับเพราะเราเป็นที่จับและเป็นที่เหยียบนะครับเวลาเราเก็บปุ๊บก็เริ่มขึ้นนะครับ แรกๆเราสามารถจับ สายลวดตรงนี้ก็ได้จับได้สองมือเลยลวดจับนี้จับนี้อย่างนี้นะครับ นี่ เราจับสองเท้าได้ มันแข็งแรงอยู่มันไม่หักนะครับ อันนี้ พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ ถ้าเราไม่จับแบบนี้เราแขนสอดเข้าก็ได้แบบนี้ เราก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเราดึงขึ้นไม่ไหวไม่ได้มันติดตรงนี้นะครับเปลี่ยนปุ๊บ เราก็เสียบตรงนี้เลย เสียบตรงนี้แล้วนะครับถ้าเราไปเสียบทั้งสองตัวนะครับ เรา เสียบตรงนี้เลย เราบุกกดตรงนี้นะครับ เราก็ขึ้นไปต่อ
ง่ายจังวะ ทำไมพี่ก็ทำดูง่ายวะ
เราเบี่ยงตัวเข้ามาแบบนี้ เราก็ดึงจับขึ้นนะ เราจับสายได้นะครับสองเท้าเหยียบนี้จับสายหรือว่าจับนี้ก็ได้ แล้วอันนี้วิธีการเบรกนะครับ วิธีการเบรกนะครับตัวหนึ่งต้องอยู่ในสายนะครับอยู่นี้ ตัวตัวหนึ่งนะครับดูนะครับ ผมจะเบียดให้ดูนะครับ ดูว่าเราถอดตัวนี้นะครับ ดึงลงมา อันนี้คือวิธีการเบรก เกี่ยวหน้าอกครับ ถ้าเป็นฮอกกี้ต้องเกี่ยวหน้าอกนะครับ ถ้าผมก็ต้องเกี่ยวตรงนี้นะครับ ไปว่าจะให้แบบนี้ก็ได้ นี่ ตัวอย่าง การลอยตัวนะครับถ้าเราอยู่ ผมจะเอา บอกว่าถ้าเราลอยตัวลงนะครับ ถ้าอันนี้มันเป็นหน้าผาเนาะ ขาของเราเวลาเราเหยียบนะครับเราต้องเหยียบให้มัน
ให้ตึง
แบบนี้เลยเหยียบแบบนี้เลยครับเราไม่ต้องงอเข่าอย่างนี้
ให้ตึงให้ตึง อ่าให้ตึงขาต้องตึงตลอดอืมแต่ว่าไอตอนกระโดดอ่ะมันสามารถเราสามารถงอแล้วกระโดดได้ไง อ่าแต่ว่าตอนตอนลงมามันต้องตึง หูตึงมั้ง
นี่คือวิธีการเบรก เวลาเราแขนเราล้านะครับ
ครับ
เราไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับนี่ไม่ต้องจับนี่ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่จะเจ็บตรงนี้นะครับขาเราแล้ว ปล่อยให้มันหนักลงเลย แบบนี้เลยห้อยเลย ไม่ต้องกลัวมันจะขาดหรอกครับเรื่องอันนี้เนี่ย
ครับ ซึ่งเราก็ได้ ใช้ เวลานะครับ สักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับในการฟัง นะครับพี่โลที่อธิบายนะครับวิธีการ ไต่หน้าผานะครับ ให้กับพวกเรานะครับ เอ่อ เพราะว่าเขาต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับของพวกเราก่อนนะครับเป็นอันดับแรกแล้วก็วิธีการปีนนะครับ เพราะถ้า เราไม่ ใช้หน้าผาตรงเนี้ยในการปีน นะครับเราจะต้องเดินนะครับเพื่อที่จะอ้อมไปเขาก็บอกว่าสักประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับในการเดินอ้อมแต่ถ้าเกิดเราใช้ การไต่หน้าผาปีนหน้าผาเข้าไปตรงเนี้ยพรุ่งนี้นะครับเราก็จะใช้ ในการ ช่วยล่นระยะเวลานะครับในการปีน ในการกลับของเรามาได้อีกหลายชั่วโมงเลย โดยคุณอ้นครับ อ่ะเป็นสุภาพสตรีแล้วก็ไปคนแรกครับตามด้วยเสือโต้งนะครับ แล้วก็ ผมก็จะขึ้นตามเสือโต้งไปติดๆ
ว่าจะถ่ายรูป ผมก็ลืมเลยครับ ไม่ได้รูปเลย
เอามาไหมคะ เอาคืนไปพรุ่งนี้เราต้องกลับทางนี้จริงๆเหรอ
อืม
ยังมีเป้อันนึงนะ
รอบหน้าอย่าไปโกหกให้เพื่อนมา ถ้ามาก็มาไม่ต้องมาเยอะ
เฮียทำอย่างนี้ ฮะ
คนหนึ่งสองคน
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องมาเยอะ
ครั้งแรกมากี่คน หกเจ็ดคน เหลือสามคน
ขาสั่นมากเลยอ่ะตอนที่ขึ้นทีแรกอ่ะ ไม่อยากเชื่อ
ประสบการณ์ชีวิต
เปิดชีวิต
โอ้น้อยคนไม่ได้มาแบบนี้ไม่ได้ทำนะครับ
ยังไม่จบเลย
ก็ไม่รู้เลย ว่ามีแบบนี้
ดู
จับจับ
อ๋อ
แล้วก็นักค
เนี่ยขนาดเพิ่งตื่นยังมาตามทันตามทัน
หลังจากที่เรานะครับ ได้ไต่หน้าผาแล้วครับแล้วก็เดินมาถึง ด้านบนนะครับเราก็ พักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เดิน ต่อกัน เพื่อจะไปที่ สถานที่โรยตัวนะครับหรือว่าจุดจุดจุดยอดของน้ำตกนะครับ นะครับเพื่อที่จะทำการโรยตัวลงไป ข้างล่างนะครับ ก็ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็คือจากเนี้ยครับจะเป็นชั้นบนนะครับของยอดน้ำตก นะครับ โดยพี่ใหญ่ของเรานะครับก็จะทำการนะครับ โรยตัวแล้วก็ไปรอเรา นะครับอยู่ด้านล่างเพื่อ ดูแลเราเรื่องความปลอดภัยนะครับ ส่วนพี่โลก็จะเป็นสตาฟที่คนที่คอยอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะคอยสอนเรานะครับ ในการโรยตัวลงไปนะครับมีว่ามีวิธีการ แล้วก็ปฏิบัติตัวยังไงครับผม ซึ่งก็ จะให้ดูนะครับคร่าวๆครับ ส่วนยอดครับที่เราเดินไปนะครับแล้วก็สีเหลืองที่ครับเราทำการโรยตัวลงมาข้างน้ำตกนะครับแล้วก็สีม่วงด้านล่างสุดก็คือที่ที่พี่ใหญ่ครับ
จับเข้าไปแบบนี้ครับจับเชือก
จะไป รอเรา นะครับ
แล้วมือขวาจุดระดับที่ดีที่สุด
ซึ่ง มองเหมือนไม่สูงนะครับแต่ว่า
คือ สะโพกนะครับ
พอมองลงมาแล้วสูงมาก
คือสะโพก
จากนี้ก็ ครับไปฟังนะครับพี่โลอธิบาย วิธีการ นะครับ โรยตัวนะครับหลังจากที่เราฟังไต่หน้าผามาแล้วครับอีกรอบหนึ่ง
แล้วเวลายืนนะครับ เรายืนขาของเราต้อง ไม่ต้องงอแบบนี้นะครับต้องยืนขา
ตึง
ขาตึงไว้นะครับ ขาตึงไว้เพราะขาสองข้าง เราใช้ในการ control ตัวเราเองให้ตัวเรามัน balance นะครับ แล้วมือนี้ มือซ้ายนะครับมือขวา มือขวาประมาณสะโพกนะครับมือขวา โพก แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ มือทั้งสองข้างนี้ ถ้าเราจับตรงนี้ให้มันอยู่ตรงนี้ตลอดไม่ต้องขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นขยับลง เพราะว่า นิ้วของเรามันจะเข้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอุปกรณ์นะครับ ระวังนะครับต้องอยู่ในระดับเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเวลาเราลงไปนะครับเราลง ตัวอย่างว่าผมยืนอยู่จุดนี้นะครับ มันไม่ไปเลยครับทำไมมันถึงไม่ไปนะครับเพราะว่า เชือกของเรา อยู่ข้างล่างนะครับ มันหนักมันตึงนะครับมันไม่ไปเพราะฉะนั้น เราค่อยๆดึงเชือกตัวอย่างเห็นไหม มือข้างนี้ผมจับไว้นะครับ ก่อนเราจะไปนะครับก่อนเราจะถอยเดินถอยหลังไปที่หน้าผาจุดที่เราจะลงนะครับอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ไปนี่ไม่ไปเพราะว่าเชือกข้างล่างน้ำหนักที่ถ่วงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น มือขวานะครับ เรา ดึงเชือกขึ้นข้างล่างขึ้นนะครับอย่างนี้ เวลาเราเวลาเราดึงเชือกขึ้นมานะครับ แล้วก็ เท้าของเราต้องขยับไปด้วยนะครับขยับไปขยับไปนะครับขยับไป แล้วเวลาเราจะเบรกนะครับ เราจะเบรกนะครับถ้าเราจะหยุดนะครับ แค่เราดึง นี่ ดึงเส้นข้างล่างนี้ลงนะครับดึงตึงไว้เขาก็หยุดเลยนะครับแบบนี้นี่ ถ้าเราจะปล่อยแล้วก็ขยับขึ้นมา ถ้าเราจะเบรกเราก็ดึงไว้นะครับ แต่มือข้างนี้ให้มันอยู่ ในระดับเดียวกัน
ห้ามเข้าห้ามเข้ารู
ห้ามเข้ารูเด็ดขาด
ครับหลังจากที่ เรา ฟังพี่โลมาได้ สักพักหนึ่งนะครับ ในการโรย โรยตัวเบื้องต้นนะครับนะครับแล้วก็มีวิธีการอย่างไรนะครับทำไงให้ปลอดภัยนะครับ ก็ คราวนี้ก็จะเป็นนะครับ ผมนะครับในการที่ <laughs> จะต้องโรยโรยตัวมานะครับคนแรกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เสือเสือโต้งนะครับแล้วก็ตามด้วยคุณอ้นนะครับ ซึ่ง หลังจากที่พี่โล อธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ทำการนะครับโรยตัวนะครับลงไปรอ คุณโต้งกับคุณอ้นตั้งแต่ สิบ สิบนาทีแรกแล้วนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณสัก ผมกะว่าน่าจะประมาณสักสาม สามนาทีนะครับสามนาทีคร่าวๆนะครับ พอหลังจากที่ ผมได้ โรยตัวลงไป รอนะครับ ด้านล่างของน้ำตก นะครับก็จะเป็นคิวของคุณโต้งนะครับต่อไปนะครับเนี่ยอันนี้คือผมไปรอแล้วผมคือลงไปถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอให้กับคุณโต้งและคุณอ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นคุณโต้งมาก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ จับไปครับหนึ่งบทเพลงสำหรับรอคุณอ้นลงมา
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำ ตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อ้าวอ้าวยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ หยุดทั้งหัวใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อ้าวอ้าวยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อ้าวอ้าวยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ บ่อยครั้งที่ใจ เปิดออกไป ไม่ลืมเรื่อ ราวฉากเก่าย้อนมา เดินผ่านไปไม่เป็นเช่น เดิม
หลังจากที่เรามากันครบแล้วครับ เราก็จะ โหนซิปไลน์นะครับ แล้วก็ สลับกับเดินนะครับ เพื่อที่จะไปที่ บ้านต้นไม้ของเรา นะครับ เพื่อทำการรับประทานอาหารกลางวันครับ ก่อนที่เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีโปรแกรมไปต่อกันนะครับ ต้องบอกว่า ผ่านมานะครับ ที่นี่ทั้งหมดจะวันครึ่งนะครับ ร่างกายตอนนี้เริ่มปวด ปวดล้าไปทั้งตัวครับ
สิ้นสภาพนักศึกษา
ก็ จนผมต้อง ขอช่วงบ่ายครับ ผมขอ ขอเพื่อนพักผ่อนเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหวจริงๆนะ